สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน
จากการทำบัญชีครัวเรือนทำให้ชาวบ้านชุมชนท่ามะนาวจังหวัดลพบุรี ทราบถึงภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมด โดยเฉพาะน้ำมัน ที่มีค่าใช้จ่ายมากกว่าส่วนอื่นๆดังนั้นชาวบ้านในชุมชนจึงได้คิดผลิตไบโอดีเซลเพื่อใช้เอง
ให้ชาวบ้านหันมาใช้พึ่งพาตนเองลดรายจ่ายในร่าง ของแก๊ส แอล พี จี อะครับเพราะว่าเราจะมีการสำรวจข้อมูลจากไม่ว่าเป็นบัญชีครัวเรือนที่เราสนับสนุนให้ชาวบ้านทำแล้วก็ทุกปีเนี่ยเราจะเก็บข้อมูลเศรษฐกิจครัวเรือนและพลังงานจะเห็นยอดรายรับรายจ่ายแล้วก็กิจกรรม ต่างๆที่ใช้เงินไปเท่าไหร่ครับอย่างเช่นพลังงานเนี่ยค่าแก๊สปีที่แล้วก็ประมาณห้าล้านของทางตำบลอย่างเงี้ยครับเราจะเห็นตรงจุดนี้ เราก็จะคืนข้อมูลให้ชาวบ้านเห็นชาวบ้านก็จะกลับมาคิดว่าเราจะทำยังไงเพื่อจะลดค่าใช้จ่ายในจุดนี้ครับ
โอ้โห ห้าล้านว้าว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  ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับเนี่ยเอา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 มุงดูอะไรกันอยู่หรือครับขอผมดูด้วยคน นึกว่าอะไร นี่แหละครับท่านผู้ชมเขากำลังสาธิตการทำไบโอดีเซลให้ดูอยู่ครับเห็นว่าทำไบโอดีเซลด้วยมือซะด้วยวิธีทำจะง่ายหรือไม่เราลองไปถามเขาดูดีกว่าครับ
เราไปหาน้ำมันพืชที่ใช้แล้วมา มาได้มาแล้วก็ต้องมากรองกรองเพื่อเศษอาหารออกกรองเสร็จแล้วผมเอาไปตากแดดตากแดดประมาณวัน วันใสผมก็จะเอามานำมาทำ น้ำมันพืชที่ใช้แล้วสี่ สี่ลิตรแล้วก็น้ำมันแอลกอฮอล์หนึ่งลิตรโซดาไฟสองช้อนชานะครับมาผสมกันแล้วก็เขย่าเขย่าแล้วก็ประมาณสิบห้านาทีนะครับน้ำมันจะออกมาใส แล้วทิ้งประมาณแปดชั่วโมงจะมาทำการผ่านน้ำทำถึงเจ็ดครั้งน้ำจะใสน้ำมันจะใสผมจะทำตากแดดไปเลยหนึ่งวันถ้าหนึ่งวันแล้ว ใช้ได้เลย
อย่างนี้เขาเรียกว่าทำเองใช้เองไทยทำไทยใช้ไทยเจริญครับท่านผู้ชม นี่เลยครับลุงเปล่งเขานำไปใช้เติมในรถไถเพื่อใช้ในการเกษตรไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำหรือไถนาส่วนเรื่องของประสิทธิภาพก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าลุงเปล่งเขายืนยันกับเราแล้วว่าใช้ได้ใช้ดีเครื่องยนต์เดินไม่ติดขัดครับท่านผู้ชม
เครื่องยนต์ก็เดินสะดวกนะครับไม่มีปฏิกิริยากับเครื่องใดๆทั้งสิ้น
อ่ะ ลุงเปล่ง confirm ใช้ได้ดีขนาดนี้ อย่างนี้ก็ช่วยประหยัดได้เยอะเลยสิครับลุงเปล่ง
สมมติว่าสองร้อยลิตรเท่ากับ หกพัน นะครับผมจะลดเหลือกึ่งหนึ่งนะครับเหลือ สามพัน ประหยัดตรงนั้นก็เอาไปทำส่วนอย่างอื่นมันประหยัดกันเยอะ
เห็นผลดีขนาดนี้แล้วก็เกิดการพัฒนานะสิครับ จากการผลิตไบโอดีเซลด้วยมือก็ค่อยๆพัฒนาไปเป็นผลิตไบโอดีเซลด้วยเครื่อง เครื่องที่ว่านี้ต้นทุนก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น เพราะจากการที่ได้ไปดูงานมานั่นเองครับ ชาวบ้านเขาก็เลยช่วยกันคิดช่วยกันค้นประดิษฐ์กันขึ้นมาเอง นอกจากโครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียง จะสนับสนุนให้ไปทำไบโอดีเซลแล้ว ยังมีศูนย์เรียนรู้เรื่องเตาเผาถ่าน สองร้อย ลิตรอีกด้วยนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่ามีประโยชน์และประหยัดได้เยอะเลยนะเนี่ย
หากทุกคนมีความร่วมมือร่วมใจกันแล้วทำอะไรก็ประสบความสำเร็จช่วยกันคิดช่วยกันทำเพียงเท่านี้ก็จะช่วยชุมชนช่วยพัฒนาประเทศไปพร้อมๆกันได้แล้วครับ
สนับสนุน